นะครับว่าครบรอบห้าร้อย sub นะครับไม่ใช่ครบรอบครบห้าร้อย sub นะครับก็แจกให้ โอเคครับผมกลับมาแล้ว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 พร้อมแล้วครับผมพร้อมที่จะทำการสุ่มให้ทุกคนได้รู้แล้วก็ได้เห็นแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดที่เอ่อเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมขอเตรียมตัวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะโอเค อีกรอบครับผมเข้ามากดไลค์ให้ครับผมเดี๋ยวมาครับครับผมจะทำการเปิดแล้วนะครับผมจะทำการสุ่มนะครับผมเว็บสุ่มคอมเมนต์นะครับ อันนี้เป็นเว็บสุ่มคอมเมนต์ทาง YouTube นะ เดี๋ยวผมเปิดหน้านี้ก่อนเลย ดูนะครับผมเอาเว็บสุ่มคอมเมนต์ขึ้นก่อนนะครับโอเค ตัวนี้จะเป็นเว็บสุ่มคอมเมนต์นะครับสุ่มคอมเมนต์ทาง YouTube นะครับที่เราได้เอ่อเมนต์กันไว้ ครับผมอาจจะกระตุกหน่อยเนาะมีภาพเสียงกระตุกบ้างนิดหน่อยนะครับผม โอเคละ เห็นไหมเห็นกันหรือยังเห็นกันหรือยัง น่าจะเห็นกันแล้วเนาะ หัวร้อนไหมพี่บอกเลยว่าร้อนจัดอะแบบสองแพ็คแล้วยังไม่มาอีกอะเก็บต่อไหมเดี๋ยวจะเก็บต่อนะครับผมวันนี้ก็จะเก็บต่อนะแต่ เก็บต่อตอนนี้ตอนนี้เอ่อไล่มาถึงจนชั้นที่แต่จะขออีกแค่ แพ็คเดียวนะแต่ไม่ครบสามแพ็คขออีกแค่ตู้เดียวนะแต่ตู้อีกกดอีก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ถ้าไม่มาคือจบแล้วตัวนี้คิดว่าน่าจะจบที่ชั้นยี่สิบเจ็ดนะตอนนี้จบชั้น ชั้นแล้ววะเออเหลือยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ดใช่ไหมยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ดแล้วก็ สามสิบห้า ตอนนี้ เอาไว้ก่อนเดี๋ยวจะมาสุ่มคอมเมนต์ก่อนนะครับมาดูว่าคอมเมนต์ที่จะมาเนี่ยมันจะเป็นของใครบ้างนะครับอาจจะกระตุกหรือเปล่า ผมก็ก็เช็คเช็คอยู่เนาะ คิดว่าน่าจะ มีการกระตุกบ้างนะครับไม่บ้างหรอกน่าจะกระตุกเลยอ่ะ โอเค เรามาทำการสุ่มคอมเมนต์กันเลยนะครับผม สุ่มคอมเมนต์นะครับมาจากคลิป เอ่อ เพชรนะ สุ่มคอมเมนต์จากคลิปเพชรนะครับผม ที่แจกเพชรนะครับว่าใคร จะได้เพชรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะจดชื่อเอาไว้นะ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจบไลฟ์ ก็จะติดต่อไปครับ วันนี้ก็จะจบไลฟ์เร็วหน่อยเนาะ อาจจะประมาณสัก สามสี่ ทุ่มนะครับ ไม่น่าจะเกินนั้นเนาะ เพราะว่าพรุ่งพรุ่งนี้เราก็ต้องนะ ทุกคนนะครับผม อาจจะมีการเป็นนักเรียนอยู่ก็ต้องไปเรียนนะครับ วันจันทร์แล้วเนาะ เป็น คนทำงานเราก็ต้องไปทำงานกันในวันพรุ่งนี้นะครับ โอเค ยังไงผมจะจดเอาไว้นะว่าใครได้สุ่มได้อะไรนะ เดี๋ยวรออีกสักพักไหม รอคนอีกสักพักไหม หรือจะไม่รอแล้วเราจะจัดเลย ตอนนี้ ตอนนี้คือ มีคนชมแล้วเก้าคนนะครับ เอ้ย รวมแล้วเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวขอเข้าไป Facebook ก่อนนะครับ เดี๋ยวเขาปิด